หน้ากูมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
วินาทีนี้นะครับเป็นวินาทีที่คณะกรรมการในการแข่งขันในการตัดสินการแข่งขันขบวนพาเหรดนะครับจะให้คะแนนของแต่ละโรงเรียนนะครับมาเลยครับวัดโพครับความพร้อมเพรียงความสวยงาม โรงเรียนวัดโพบางคนชอบบอกว่าโรงเรียนวัดโพปากพลีไม่มีนะครับมีโรงเรียนวัดโพ
โอ้ยแดดอ่ะ
สวยงามอารามตาครับจาก รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนอาจารย์พะเยาสุขภูลและคณะครูผู้มีความเข้มแข็งครับ โอ้นี่ครับนำโดยขบวนธงนะครับขบวนป้าย ธงรีเตอร์และ ขบวนดุริยางค์
แป้ง เปิดแคนมาเป็นเถอะ คำซามิดา
เมื่อขบวนดุริยางค์ผ่านไปก็มีขบวนเทิดไทยองค์ราชันวันนี้นะครับนำพานพุ่มและเครื่องสักการะเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและองค์ราชินีสืบสานในพระราชนิพพานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่งสร้างสรรค์วัฒนธรรมประเพณีวันนี้มีขนมไทยของบ้านปากพลีนะครับอร่อยอร่อยมามีประเพณีสงกรานต์นะครับสาดน้ำรดน้ำดำหัวเนาะมีพืชผักปลอดสารพิษและก็ มีวิถีชีวิตวันนี้มีประเพณีของ ขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะใกล้เข้ามาพร้อมกับ Merry Christmas ไปถึงตรุษจีนเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยขบวน ขบวน โควิดนะครับโควิดนะครับคนไทยไม่ประมาทการ์ดอย่าตกทั่วโลก ระบาดเมืองไทยเราไม่มีครับเพราะว่าเราไม่ประมาทครับ ดูอย่าง ห้าท่านสุดท้ายนี่ครับไม่ประมาททุกคนครับใส่แมสมาทุกคนนะครับปากแดงแดง <laughs> แมสที่ปากแดงมาครับขอบคุณนะครับวันนี้สวยงามอลังตาจากโรงเรียนบ้าน ไอ้โรงเรียนวัดโพครับผ่านไปอีกโรงเรียนหนึ่งโอ้โหทำไมสวยงามอย่างนี้มากันคนถือป้ายดิครับดูสิครับทั้งคิ้วทั้งปากครับจิ้มลิ้มมากครับโรงเรียนวัดท่ามะปรางครับโรงเรียนอะไรทำไมสวยงามขนาดนี้มาจากไหนมาเนี่ยโรงเรียนเนี้ยโอ้นะครับนี่ถ้าสถิตในดวงใจคนไทยทั้งชาติขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและองค์ราชินีทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับเพราะชาวไทยร่วมใจสามัคคีจงรักภักดีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับท่ามะปรางมาแล้วครับนี่โรงเรียนท่ามะปรางโรงเรียนครูคนไหนก็ไม่รู้ครับสอนมากับมือครับท่ามะปราง <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งหักโอ้ยไม่ได้ ดูเนี่ยดูขนาดเด็กๆนะครับทำขนมมาเองเลยวันนี้ขนมไทยนะครับเอกลักษณ์ของไทยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วขึ้นรถครูเลยนะเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะครับนี่นี่นี่เป็นปราชญ์พื้นบ้านครับนี่ตัวแทนโค้ชครับรับไปสิบสิบเท่าไหร่สิบเอ็ดศูนย์ <laughs> นะครับท่ามะปรางผ่านไปแล้วครับโรงเรียนในเขตตำบลนาหินลาดเราโรงเรียนหนึ่งและ ตามมาติดๆครับ จากผู้อำนวยการหญิงที่มีความสามารถและแข็งแกร่งครับโรงเรียนบ้านดงแขวนครับบ้านดงแขวน มาแล้วครับบ้านดงแขวนครับโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลางของเรานะครับติดถนนใหญ่ไปมาสะดวกการศึกษารุ่งโรจน์วันนี้เรามารีไซเคิลกันขยะทุกชิ้นมีประโยชน์ครับนี่เอามาตกแต่งและสวยงามมากพร้อมทั้งการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงครับฮูลาฮุกครับดงแขวนนี่มีชื่อเสียงมากเกี่ยวกับฮูลาฮุกนะครับขนาดเต้นฮูลาฮุกนี่เดินไปด้วยครับปากแดงไปด้วยจิ้มลิ้มพริมพราวครับสวยงามจากโรงเรียนบ้านดงแขวนนะครับโอ้โหนี่นะครับ บ้านดงแขวนสกูลมานะครับและ leader วันนี้โอ้โหสวยงามอารามตาครับ และสุดท้ายก็ต้องป้องกันไว้นะครับโควิดโควิดนะครับนี่นะครับ distancing ระยะห่างตอนนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งเมตรเป็นอย่างน้อยนะหนึ่งเมตรเป็นอย่างน้อยโอ้เก่งมากนี่โรงเรียนบ้านดงแขวนแล้วครับสุดท้ายครับสาวงามกลางจ้องวันนี้มีท่านเจ้าพญาสองท่านปิดท้ายรายการมาด้วยเพราะว่ากลัวนะครับกลัวใครจะมาแย่งเอาเทพีผู้กลางจ้องเราไปนะครับเออโดยเฉพาะคนใส่แว่นนะครับดูดีๆเดี๋ยวจะปลิว <laughs> ครับบ้านดงแขวนครับขอเสียงตบมือกับบ้านดงแขวนผ่านไปแล้ว ครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับถึงจะเป็นโรงเรียนจากเอกชนนะครับแต่ก็ ร่วมกิจกรรมกับเรามาตลอดนะครับช่วยเสริมสร้างการศึกษาของอำเภอปากพลีและจังหวัดนครนายกนะครับเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานการศึกษานะครับโรงเรียนถาวรนิมิตรครับถาวรนิมิตรครับ อยู่ตรงไหนเหรออยู่ใกล้ๆกับบ้านบุงเข้นะครับตำบลหนองแสงนะครับติดภูเขานะครับโรงเรียนถาวรนิมิตรครับโรงเรียนเอกชนของเราและมาร่วมกับเราทุกปีให้กำลังใจกับถาวรนิมิตรครับตบมือดังๆนี่ลูกหลานจากถาวรนิมิตรครับ <laughs> ก็บอกแล้ววันนี้สอเสียงดีมาเต็มที่ครับ เดี๋ยวปีหน้าไผ่ตรงจะมาเอง
แต่กูเสียงดังมาก
อ้าวมาแล้วโอ้ไม่นี่นะครับผอ.หารัตน์ตัดเบี้ยเลี้ยงคนประกาศแน่เลย ไม่รีบประกาศว่าผอ.หารัตน์นำเสนอโรงเรียนวัดนาหินลาดครับอย่างที่บอกครับวันนี้เตรียมซุ้มเทิดพระเกียรติมาอย่างดีเลยครับนะครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับเอ่อช่วยช่วยเข็นด้วยแหมใช้เข็นอยู่คนเดียวช่วยช่วยพยุงด้วยครับสวยงามมากครับถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติครับโรงเรียนวัด นาหินลาดเมื่อกี้เห็นประกาศเห็นผลการแข่งขันได้ถ้วยแชมป์ไปแล้วหลายรายการครับในลาดถึงว่าอาจารย์วิสารจึงได้เป็นนักกีฬาเอ้ยนักกีฬาอาวุโสครับนาหินลาดครับเราคนไทยใจกันตนอยู่รู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ และขออนุรักษ์ไว้ซึ่งการละเล่นอย่างไทยการละเล่นอย่างไทยวันนี้นะครับมีการยิงปืนด้วยนะปืนกลเลยนะครับปืนกลก้านกล้วยม้าก้านกล้วยเอาหรือยังกะลาวิ่งกะลาหรือยัง อีกนิดก็ได้นะอ่าจะโชว์วิ่งกะลานี่อ่า การตีวงล้อนะครับตีวงล้อสมัยเด็กๆชอบมากนะครับตีวงล้อนะครับ ครับและขบวนของนักกีฬาวันนี้ชุดสีฟ้าครับชุดสีฟ้า คณะครูผู้ดูแลชุดสีฟ้าของโรงเรียนวัดนาหินลาดนะครับ โดยคุณแม่ใหญ่ครับคุณแม่เพ็ญพกาอัตตเจริญวงศ์ครับพาลูกสาวสองคนสวยงามครับเดินพาเหรดนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากไร่วังบอน ไร่วังบอนนะครับสนับสนุนชุดกีฬาชุดนี้ด้วย มาครับ โรงเรียนที่บอกแล้วว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองนะครับมีความเจริญมากที่สุดครับผอ.พรดานะครับวันนี้โรงเรียนวันครู สองพันห้าร้อยสี่ ชื่อเดิมครับโรงเรียนวัดห้วยโลงนะโรงเรียนวัดห้วยโลงครับขบวนพาเหรดมาแล้วของวันครูครับขบวนธงครับธงชาติธงศาสนาและธงประจำพระมหากษัตริย์ครับ เทิดไทยองค์ราชันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับ แหมเอาตัวสูงมา แบกนะครับต้องย่อหน่อยนะลูกนะ นะครับด้วยขบวนธงที่สวยงามครับ วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ขอสู้กับโควิด สิบเก้า ครับทั้งจุดคัดกรองจุดวัดไข้นะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับประทับตาปั๊มที่แขนด้วยพร้อมทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ครับโควิด สิบเก้า โอ้โหนี่มีหลายอย่างเลยที่ช่วยป้องกันครับและปิดท้ายขบวนด้วย สองสีพี่น้อง <laughs> สองสีพี่น้องครับเดี๋ยวบุงเข้ครับบุงเข้มาแล้วครับตามติดติดรอนิดนึงอ่ารอน้องๆนิดนึงบุงเข้ จากวันครูสมัยสี่วันนี้โรงเรียนบ้านบุงเข้ครับครูปะไปไหนครูปะเตรียมกรี๊ดหน่อยครูประภาพรวังยายจิม ว้าววันนี้ขอมุ่นซื่นด้วยบ้านไทยพวนเรานะครับบ้องไฟวันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวควันออกอีกเดี๋ยวจะขึ้นตอนนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นละอ๋อเตรียมเตรียมบ้องไฟเตรียมแล้วครับมนลักแผ่นพวน เอาแล้วครับจุดแล้วครับปิดปิดพุ่งปูดโอ้โหขึ้นฟ้ามองไม่ทันเลยชนโดนหรือเปล่าโดนไปหรือยังอ่านี่ครับบ้องไฟจากบ้านบุงเข้ครับ และตามมาติดๆครับ โรงเรียนใกล้ชิดติดกันจากตำบลหนองแสงแม้วันนี้ สองแก้มนะครับแก้มหินแร่กับแก้มธรรมปางเป็นดำเบเยอร์ทั้งสองดำจริงๆไม่มีขาวเลยครับจากโรงเรียนวัดเนินหินแร่เหมยากรนุสรณ์ลูกอ่าช้านิดช้านิดลูกช้านิดช้านิดอ่าดำดำช้าหน่อยดำเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดหนึ่งนี่บ้านอ่าโรงเรียนวัดเนินหินแร่นะครับ มาด้วยขบวนเทิดพระเกียรติองค์ราชันเช่นกันและขอต่อต้าน ยาเสพติดคนเสพถึงตายนะคนขายติดคุกไม่งั้นก็โดนประหารชีวิตอย่างนี้แหละครับมาแล้ว อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนไปแน่ตายไม่หลับกลับไม่ฟื้นครับใครเป็นโทษแต่เป็นทาสของยาเสพติดครับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นอย่างน้อยก็โดนจับแน่นอนครับนี่ยี่สิบห้าคนครับยี่สิบห้าคนของดอนหินแร่วันนี้มาครบทั้งหมดครับยี่สิบห้าคน จากโรงเรียนที่มีผู้อำนวยการหนุ่มที่สุดในอำเภอปากพลี และก็น้ำหนักเยอะด้วย <laughs> ผู้อำนวยการ นิรุตหนักเพชรครับโอ้วันนี้ดำทำไมแต่งตัวสวยจังกลับโรงเรียนจะนั่นวะเนี่ย นะครับน้องโบนะครับน้องโบนี้ ด้วยขบวนพาเหรดครับ ดุริยางค์นะครับดุริยางค์ผ่อนไฟ ขอเทิดไทยองค์ราชันพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับด้วยพานพุ่ม และธูปเทียนแพ ครับ ถึงจะมีนักเรียนจำนวนนักเรียนแค่สี่สิบเอ็ดคนครับแต่ก็เต็มร้อยครับวันนี้เต็มร้อยด้วยขบวนธงชาติ ธงเฉลิมพระเกียรติครับวันนี้มีโคมจาก บ้านไทยพวนเกาะหวายฝั่งคลองบ้านใหม่มาด้วยมีธงตุงนะครับมีตุงมาโอ้แต่งตัวสวยงาม แม้แต่ว่าคนถือตะกร้านี่ข้าวหลามนี่เดี๋ยวเอาไปใส่ท้ายรถครูนะข้าวหลามกับข้าวจี เออ ข่าววิถีไทยพวนครับต่อต้านโควิดด้วย เยาวชนไทยหัวใจสีขาวอ่าป้องกันภัยยาเสพติดนะครับประชารัฐร่วมใจ นะ อ่าเอาไม่เป็นไรวันนี้สี่สิบเอ็ดคนเราสู้เต็มที่ครับสี่สิบเอ็ดคนสู้เต็มที่ สวยงามครับสวยงามนะเพราะชุดนี้ใส่มาหลายปี <laughs> นะครับอ่าให้ครูฝรั่งเป็นคนปิดท้ายวันนี้นะครับนี่คือกระบวนจากโรงเรียนอนุบาลอำเภอปากพลี โรงเรียนมัธยมขยายโอกาสอีกโรงเรียนครับโดยท่านสิบประพานไทยเขียวครับ ผอ.ใหม่วันนี้นำขบวนรดน้ำสงกรานต์และปีใหม่ของไทยนะครับอ่าและก็ขบวนกองยาวโอ้สวยงามวันนี้นะครับอ่าอ่านางรำยิ้มหน่อยนางรำยิ้มหน่อยเป๊ปซี่เป๊ปซี่อ่ายิ้มสวยงามนี่ขบวนพาเหรดครับนักกีฬาและ leader วันนี้สู้เต็มที่ลูกนะวันนี้กะมาเต้นเต็มที่เพราะว่าคุณครูทั้งเก้าท่านจะเต้นนำหน้าในที่หน้าเต็นท์ของพรหมเพชรเลยนะครับอ่าผ่านไปแล้วครับโรงเรียนวัดพรหมเพชรครับ
กิโลเนี่ย
มาไกลแต่มาทุกปีปีนี้ก็ขี่รถบัสมาเช่นกันนะนี่เหมารถบัสมาเลยโรงเรียนนี้สองคันเลยนะครับวันนี้เกาะกาครับโรงเรียนวัดเกาะกาโดยท่านประธานศูนย์วรวุฒิถนอมทรัพย์และคณะครูผู้มีความเข้มแข็งครับโอ้ดุริยางค์เสียงดังครับ อ้าว วงดุริยางค์ของเกาะกาด้วยเทิดไทยองค์ราชัน แม้ใครมีวิดีโอถ่ายวิดีโอชุดนี้หน่อยดิ <laughs> สวยงามมากครับเทิดไทยองค์ราชันอ่าอันนี้ฟู้ดฟันนี่อ่าฟู้ดฟันนี่อาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับนี่โอ้โหเต็มเลยนี่นะครับกินแล้วอร่อยชื่นใจซีอิ๊วสูตรแปดอะไรสาวเกาะกาอ่ามีมี มีสินค้ามาจำหน่ายด้วยตราสาวเกาะกาโอ้มีทั้งพืชผักผลไม้นะครับวันนี้เกาะกาปันสุขให้กับทุกคนนะครับมีความสุขสนานด้วยตัวการ์ตูนฟันนี่เดี๋ยวนี้เต้นให้ดูหน่อยนะอ่าเต้นให้ดูหน่อยนะมีทั้งลูกโป่งนะครับโควิดนะครับตัวอันตรายเราป้องกันได้ด้วยการไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับโอ้โหนี่ชุดแดนเซอร์สวยจริงๆวันนี้นะครับนี่นะ leader ของแต่ละโรงเรียนนะครับใส่หมวกและปิดท้ายของเกาะกาด้วยขบวน สาว สาวน้อยสาวมากสาวขึ้นบันไดตลอดครับ สาวเกาะกาและหนุ่มเกาะกา รถยนต์รถยนต์นะครับเป็นรถเบนซ์ทะเบียนกไก่บใบไม้เก้าสองเก้าแปดลพบุรีครับเก้าสองเก้าแปดลพบุรีท่านไม่ได้ปิดกระจกไว้นะครับอาอาจจะมีของในรถนะครับรถเบนซ์นะครับรถเบนซ์ใครครับไม่ได้ปิดกระจกไว้นะครับอ้าวโรงเรียนอะไรนะ อ้าวลำบัวลอยแม่เจอหน้าพี่หมวดของ อ่าพี่หมวดสมรนะครับท่านร้อยตรีสมรคนซื่ออ่าคนนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ทิ้งเกาะกา ประธานกรรมการสถานศึกษามาเอง อ่าของลำบัวลอยครับมาเองครับวันนี้ขบวนพาเหรดสวยงามจากลำบัวลอยถึงจะอยู่ไกลไปนิดแต่วันนี้ปีนี้ก็ได้ถ้วยไปหลายใบแล้วนะครับนี่ลำบัวลอยปีนี้มีเด็ก ห้าสิบคนนะครับมีเด็กห้าสิบคนไม่น้อย และปิดท้ายขบวนวันนี้ด้วยความยิ่งใหญ่ อลังการสวยงาม แค่แค่คนถือป้ายก็ตกรอบแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้คะแนนคนสวยถือป้ายโรงเรียนบ้านโคกสว่างครับโรงเรียนใหญ่ก็จริงครับแต่ธงผืนเล็กไปหน่อย <laughs> เออใช่ไหมโรงเรียนใหญ่ก็จริงแต่ธงผืนเล็กไปหน่อยอ่ะ <laughs> เราต้องหาข้อติไว้ <laughs> ครับมาแล้วครับขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ครับขบวนธงทางธงของสมเด็จพระเทพของในหลวงของราชินีครับมาครบและธงชาติโอลีเดอร์ตัวน้อยวันนี้เต้นสุดฝีมือครับชุดสวยจริงๆวันนี้เกาะอกถึงไม่มีอกให้เกาะก็เกาะได้อันนี้เกาะอกแม่มาด้วยสวยงามครับและร่วมใจสู้ภัยโควิดครับดูสิครับมีขบวนอะไรเนี่ยตู้ลำโพงนี่ไหมเอาสื่อความหมายว่ายังไง ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าโควิดนั้นอันตรายให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเว้นระยะห่างนะครับทางสังคมประมาณหนึ่งเมตร social distancing รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนี่คือสโลแกนของโคกโคกโคกสว่าง ครับยังไม่หมดครับยังมีการอนุรักษ์ประเพณีสืบสานประเพณีดูสองคนถือป้ายนี่ก็รู้แล้วโอ้โหทำไมมันสวยงามขนาดนี้ได้ข่าวได้ถ้วยไหมเดี๋ยวเนี่ยปิงปองอ่าน้องแพนครับ โอ้ อ่าตอนนี้ประเพณีสงกรานต์หอหอมฉุยมาเลยนะครับกลิ่นแป้งร่ำและสงกรานต์เสร็จก็ไปลอยกระทงกันโอ้ลอยยี่เปงด้วยระวังอลอยคนก็ไปด้วยสี่คนนี่ลอยไปหมดเลยนะครับอ้าวบุญบ้องไฟไหนล่ะบ้องไฟอ่าเดี๋ยวบ้องไฟไปยืมจากกรุงเทพมาก็ได้แล้วมาช่วยกันต่อต้านยาเสพติดครับดูสิครับสาวๆโคกสว่างนั้นโคกสว่างไม่มีครูผู้ชายเลยไม่มีผอ.ก็จะลาวันจันทร์ตลอดไม่มาเพราะฉะนั้นสาวๆครับโคกสว่างตบมือครับโคกสว่างอีกครั้งครับสุดท้ายของรายการวันนี้แหละครับ ครับ ขณะนี้ขบวนพาเหรดของแต่ละขบวนครับ